สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงก็จะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องการปฏิบัติงานช่างในบ้าน เอ๊ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่า หากเราไม่เคยทำงานช่างมาก่อนเนี่ย แล้วเราก็จะต้องมีการประกอบชั้นวางโทรทัศน์ที่ซื้อมาใหม่ด้วยตนเองเนี่ย นักเรียนจะมีการเริ่มต้นในการทำอย่างไร อันนี้เคยคิดไหมคะ ครูก็เคยเป็นเหมือนกันนะ เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีว่าเราจะประกอบชั้นได้ไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของการปฏิบัติงานช่างในบ้านกันค่ะว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อซ่อมแซมนะคะ บำรุงรักษาค่ะ ปรับปรุงแก้ไขชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ใช้งานได้นานขึ้นค่ะ อย่างที่สองก็คือใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือนะคะ งานช่างเนี่ยเพื่อสร้างหรือผลิตชิ้นงานค่ะ ต่อไปค่ะก็คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็จินตนาการในการคิดค้นหรือประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือมีจิตสำนึกนะคะ ถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติงานค่ะ ฝึกทักษะการทำงานแล้วก็การแก้ปัญหาด้วยค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะก็คือการใช้เวลาว่างนะคะ ให้เกิดประโยชน์ รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็ฝึกทักษะนิสัยนะคะ เรื่องของความประหยัดนั่นเองค่ะ อันนี้คือประโยชน์นะคะของการปฏิบัติงานช่างในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประเภทของงานช่างในบ้านกันบ้างนะคะ ว่าจะมีประเภทแบบไหนบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของงานไม้ค่ะ อย่างที่สองก็คืองานโลหะค่ะ อย่างที่สามก็คืองานปูนแล้วก็คอนกรีตค่ะ อย่างที่สี่ก็คืองานไฟฟ้าค่ะ อย่างที่ห้าก็คืองานประปาค่ะ แล้วก็อย่างที่หกก็คืองานเคลือบสีค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักการปฏิบัติงานช่างในบ้านกันบ้างค่ะ ว่าเราจะมีหลักการเรื่องอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการรอบรู้ค่ะ รอบรู้ยังไงก็คือรู้ขั้นตอนนะคะ การปฏิบัติงานช่างนะคะ แล้วก็รู้จักอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องใช้ในการทำงานค่ะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของความเข้าใจค่ะ เข้าใจขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ต่อไปค่ะก็เรื่องของมีความสามารถ เอ๊ยยังไงล่ะ ก็คือวิเคราะห์ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะ ต่อไปก็คือการคิดสร้างสรรค์ เป็นยังไงล่ะ ก็คือสร้างสรรค์หรือว่าปรับปรุงนะคะ แก้ไขหรือดัดแปลงสิ่งต่างๆ ให้เป็นสิ่งใหม่ๆค่ะ ต่อไปค่ะเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก็คือการคำนึงถึงความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานนะคะ ที่ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้ร่วมงานด้วยค่ะ นอกจากปลอดภัยแล้วก็ต่อไปก็คือการประหยัดค่ะ ก็คือใช้ทรัพยากรที่มีอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็คุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของ ความมีไหวพริบค่ะ เอ๊ยยังไงล่ะก็คือพิจารณาว่าชิ้นงานเนี่ยถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สร้างจากความคิดใดค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของการมีวินัยค่ะ ก็คือเรื่องของการเก็บอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ให้เหมาะสมนะคะ ตามประเภทของเครื่องมือค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตนเองค่ะ ก็คือเป็นคนที่แบบกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานนะคะ ให้ประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือเรื่องของการทันต่อการเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ เป็นยังไงล่ะ ก็ต้องสามารถนำเทคโนโลยีมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้เสมอค่ะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของละเอียดรอบคอบนั่นเองค่ะ ก็คือเรื่องของการวางแผนนะคะ ทดลองตรวจสอบนะคะ แล้วก็การปฏิบัติงานอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ อันนี้ก็คือหลักการปฏิบัติงานช่างในบ้านนั่นเองนะคะ นักเรียน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการซ่อมแซมบ้างค่ะ เอ ซ่อมแซมทำอะไรยังไงล่ะ ก็คือซ่อมแซมทันทีนะคะ หากพบว่ามีอุปกรณ์นะคะ เครื่องใช้ที่เกิดการชำรุดค่ะ งดนะคะ การใช้อุปกรณ์นะคะ เครื่องใช้ที่ชำรุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างการใช้ทำงานค่ะ แล้วก็สำรวจชนิดของวัสดุแล้วก็ลักษณะของการชำรุดให้ละเอียดนะคะ จะได้ซ่อมแซมได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะก็คือศึกษาจากคู่มือการใช้งานนะคะนักเรียน หรือแหล่งความรู้อื่นๆเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้ข้อมูลแล้วก็ วิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วก็คือการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยต้องปฏิบัติด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ละเอียดรอบคอบเสมอค่ะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการบำรุงรักษาบ้างค่ะ เราจะบำรุงรักษาอย่างไรล่ะ อย่างแรกเลยก็คือศึกษาวิธีการบำรุงรักษานะคะ จากคู่มือการใช้งานค่ะ เพื่อสามารถบำรุงรักษาได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือการทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้อยู่เสมอเนี่ย เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรคต่างๆ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทุกชนิดเนี่ย เมื่อใช้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยควรจะถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะก็คือไม่วางสายไฟนะคะ ใกล้กับความร้อนนะคะ หรือสารเคมีนะคะ เพราะอาจจะทำให้ฉนวนไฟฟ้าเนี่ยชำรุดได้ค่ะ และก็สุดท้ายก็คือหากพบความผิดปกตินะคะ ให้งดใช้งานทันทีเลยนะคะนักเรียน เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อเรื่องของการติดตั้งและก็การประกอบนะคะ ทำอย่างไรอ่ะอย่างแรกเลยก็เหมือนกันค่ะ ก็คือต้องมีการศึกษาลักษณะเฉพาะนะคะ ส่วนประกอบต่างๆนะคะ อย่างละเอียดเพื่อติดตั้งแล้วก็ประกอบได้อย่างถูกต้องนะคะ กำหนดตำแหน่งนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ต้องการติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานของอุปกรณ์ชิ้นนั้นนะคะ ศึกษาวิธีการติดตั้งแล้วก็ประกอบผลิตภัณฑ์จากการอ่านคู่มือค่ะนักเรียน หรือคำแนะนำการใช้งาน เพราะว่าเวลาเราติดตั้งอะไรเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือนะคะมาให้เรานะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราอ่ะไม่ยอมดูคู่มือนะคะ ก็จะทำให้เราติดตั้งได้อย่างไม่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเตรียมอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ของช่างเนี่ยให้พร้อมนะคะ แล้วก็เหมาะสมเนี่ยกับสภาพพื้นที่นะคะ ลักษณะงานที่จะต้องการติดตั้งด้วยค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ แล้วก็ประกอบผลิตภัณฑ์ตามคู่มือ การใช้งานนะคะ อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งแล้วก็การประกอบนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักความปลอดภัยนะคะ ในการปฏิบัติงานช่างในบ้านนะคะ ว่าสิ่งไหนเนี่ยจะปลอดภัย ก็ควรจะต้องทำนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องไม่โยนวัสดุหรืออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ให้แก่เพื่อนร่วมงานนะคะ อย่างที่สองก็คือการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายทุกครั้ง เช่น หมวกนิรภัยค่ะ อย่างที่สามก็คือการทดสอบความคมของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ด้วยไม้หรือกระดาษเท่านั้นนะคะ ไม่เอามาลองที่ตัวเองนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะก็คือ เศษวัสดุหรือเศษไม้ที่เหลือใช้แล้วเนี่ยควรทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อย ต่อไปก็คือทำความสะอาดนะคะ จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ให้เรียบร้อยหลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมนะคะ เพื่อจะช่วยให้เกิดความกระฉับกระเฉงในขณะที่เราปฏิบัติงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลักสามปอกับการปฏิบัติงานช่างในบ้านกันบ้างค่ะ ว่าจะมีปออะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยปอที่หนึ่งก็คือปลูกจิตสำนึกอันตราย เอ๊ะ เป็นยังไงล่ะ ก็คือพิจารณาก่อนลงมือปฏิบัตินะคะว่า งานสิ่งใดเนี่ยก่อให้เกิดอันตราย แล้วก็ควรฝึก คิดจนเป็นนิสัยนะคะ ต่อไปค่ะ ปอที่สองก็คือ ประเมินความเสี่ยงนั่นเองค่ะ เราจะมีการประเมินความเสี่ยงนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นขณะปฏิบัติงานนะคะ ว่าจะเกิดผลอย่างไรบ้างนะคะ และปอที่สามค่ะ ก็คือปรับเปลี่ยนให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เมื่อทราบถึงอันตรายนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็ให้คิดถึงวิธีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักสามปอนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลในขณะที่เราปฏิบัติงานช่างบ้างว่า เราควรจะมีอุปกรณ์อะไรสำหรับบุคคลก็คือสำหรับตัวเรานั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีหมวกนิรภัยค่ะ เอ มีไว้ทำไมล่ะก็คือเอาไว้ป้องกันการกระแทกนะคะ การเจาะทะลุของวัสดุนะคะ ที่ตกลงมากระทบศีรษะของเราค่ะ อย่างที่สองก็คือแว่นตานิรภัยค่ะ ก็เอาไว้ป้องกันอันตรายจากการปลิวนะคะ การกระเด็นของวัสดุมาถูกดวงตาของเรานั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือถุงมือค่ะ ก็คือป้องกันการถูกตัด การขีดข่วน หรือว่าถูกสารเคมีนะคะ หรืออาจจะถูกความร้อน ถูกไฟฟ้าดูดก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือหน้ากากกันฝุ่น ก็เอาไว้ป้องกันนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ จากฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือว่ากลิ่นของสารเคมีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเสื้อผ้า เอ ก็ต้องเป็นเสื้อผ้าที่ป้องกันอันตรายจากไฟนะคะ หรืออาจจากความร้อนนะคะ โลหะหลอมละลายนะคะ หรือว่าสารเคมีที่กัดกร่อนนะคะ ต่อไปเป็นรองเท้าค่ะ ป้องกันการถูกตกกระแทกทับนะคะ หรืออาจจะหนีบทิ่มแทงจากวัสดุนะคะ ความร้อนหรือว่าสารเคมีนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นที่ครอบหูลดเสียงค่ะ เอ เอาไว้ป้องกันนะคะ วัสดุเนี่ยกระเด็นเข้าหูนะคะ หรืออาจจะเอาไว้ลดความดังนะคะ ของเสียงที่มากระทบกับแก้วหูของเราก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คืออุปกรณ์นะคะ ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลเนี่ยในขณะปฏิบัติงานช่างนะคะ ถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้เราก็ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการปฏิบัติงานช่างในบ้านกันบ้างนะคะ ว่าเรามีกระบวนการขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร ก่อนอื่นเลยอย่างแรกค่ะ ก็คือการวิเคราะห์สภาพปัญหาค่ะ ก็คือสำรวจแล้วก็วิเคราะห์สภาพปัญหานะคะ จากการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ขั้นต่อไปก็คือขั้นวิเคราะห์งานค่ะ ก็คือตรวจสอบการทำงานเนี่ยของอุปกรณ์ที่ต้องการที่เราจะซ่อมแซมนะคะ สรุปสาเหตุสำคัญแล้วก็หาวิธีการซ่อมแซมที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ขั้นที่สามก็คือขั้นวางแผนการปฏิบัติงานก็คือศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่ต้องการที่เราจะซ่อมนะคะ วิธีการซ่อมแซมแล้วก็การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องใช้ให้พร้อมค่ะ ขั้นที่สี่ก็คือขั้นปฏิบัติตามขั้นตอน ก็คือการลงมือซ่อมแซมนะคะ บำรุงรักษาหรือติดตั้งประกอบผลิตภัณฑ์ค่ะ ตามขั้นตอนที่ได้ศึกษามาอย่างถูกต้องแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ และขั้นสุดท้ายก็คือขั้นประเมินผลค่ะ ก็คือการตรวจสอบว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะคะ สิ่งใดที่ต้องการที่เราจะปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือกระบวนการการปฏิบัติงานช่างในบ้านมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานช่างในบ้านบ้างค่ะ ว่าเขาควรมีคุณสมบัติอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานช่างหลากหลายสาขา อย่างที่สองก็คือมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้งานช่างแต่ละชนิดอย่างถูกต้อง อย่างที่สามก็คือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้กับเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมค่ะ อย่างที่สี่ก็คือตระหนักนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยในขณะปฏิบัติงานช่างค่ะ และอย่างที่ห้าค่ะ ก็คือใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างคุ้มค่านะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานช่างในบ้านนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการติดตั้งแล้วก็การประกอบผลิตภัณฑ์ชั้นวางโทรทัศน์นะคะ ที่ครูได้กล่าวมาในต้นคลิปนะคะ ว่าถ้าเรามีการ ซื้อชั้นวางโทรทัศน์มาเนี่ยแล้วเราจะประกอบติดตั้งอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะทำอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือ ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำในการใช้งานนะคะ อย่างที่สองก็คือศึกษาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆ อย่างที่สามก็คือออกแบบวางแผนนะคะ การปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน อย่างที่สี่ก็คือจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เครื่องใช้ให้พร้อมค่ะ อย่างที่ห้าก็คือลงมือปฏิบัติงานตามที่ได้วางแผนไว้ อย่างที่หกก็คือตรวจสอบแล้วก็ทดลองนะคะ ใช้งานผลิตภัณฑ์ที่ติดตั้งไปเรียบร้อยค่ะ และอย่างที่เจ็ดก็คือเก็บนะคะ วัสดุเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ แล้วก็สถานที่ให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือวิธีการนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูขั้นตอนขั้นตอนการทำนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือศึกษารูปแบบชั้นวางโทรทัศน์นะคะ อย่างที่สองก็คือศึกษาความเข้าใจลำดับขั้นตอนการประกอบชั้นวางโทรทัศน์นะคะ อย่างที่สามนะคะก็คือจัดเตรียมวัสดุเครื่องมือเครื่องใช้ให้พร้อมนะคะ ว่าในการที่เราจะประกอบเนี่ยเราต้องมีการจัดเตรียมอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ก็จะต้องมีพวกสว่าน ไขควง ค้อน คัตเตอร์นะคะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกไม้ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีใส่มาในกล่องให้เราว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สี่ก็คือลงมือติดตั้งแล้วก็ประกอบผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะ เอ๊ะไอตอนติดตั้งประกอบผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนมานะขั้นที่หนึ่งก็คือประกอบชิ้นส่วนที่เป็นโครงนะคะ เริ่มต้นของชั้นวางโทรทัศน์ก่อนนะคะ ต่อไปก็เป็นการประกอบชิ้นไม้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เป็นชิ้นที่หกแล้วก็ชิ้นที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ประกอบโครงด้านนอกของชั้นวางโทรทัศน์ค่ะ แล้วก็ประกอบขาของชั้นวางโทรทัศน์นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ตรวจสอบดูค่ะว่ามันถูกต้องตามแบบหรือเปล่านะ และสุดท้ายก็คือทดสอบการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถติดตั้งชั้นวางโทรทัศน์ได้เองเห็นไหมคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการปฏิบัติงานช่างในบ้านนะคะ ครูคิดว่านักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้นะคะไปใช้กับตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดตั้งหรืออาจจะไปใช้ความรู้นะคะที่ที่เรียนมาในคลิปนะคะ กับสิ่งที่มีในบ้านของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ